เทศบาลเมืองมหาสารคามประกอบพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระเจริญราชเดชท้าวกวดในโอกาสครบรอบวันสถาปนาเมืองมหาสารคาม ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหนองคานายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระเจริญราชเดชท้าวกวดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าเมืองมหาสารคามคนแรกโดยมีคณะผู้บริหารพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ตัวแทนทายาทสายตระกูลหัวหน้าการบริหารงานเทศบาลร่วมพิธีโดยปฏิบัติตามมาตรการในการเฝ้าระวังการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ได้มีราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกบ้านลาดกุดยางใหญ่ขึ้นเป็นเมืองมหาสารคามโดยแยกพื้นที่และพลเมืองราว สองพัน คนจากเมืองร้อยเอ็ดและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท้าวมหาชัยท้าวกวดเป็นพระเจริญราชเดชเจ้าเมืองมหาสารคามมีท้าวบัวทองเป็นผู้ช่วยและให้ขึ้นกับเมืองร้อยเอ็ดต่อมาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แยกเมืองมหาสารคามขึ้นตรงกับกรุงเทพมหานครเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง พระเจริญราชเดชท้าวกวดมีความสามารถทั้งทางโลกและทางธรรมมีสติปัญญารอบรู้และลุ่มลึกมีความกล้าหาญในการรณรงค์ศึกสงครามวีรกรรมการปราบฮ่อแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญความเสียสละที่สามารถพลีได้แม้กระทั่งชีวิตเพื่อพิทักษ์แผ่นดินไว้ เพื่อสดุดีและแสดงถึงความเคารพยิ่งในพระเจริญราชเดชท้าวกวดเทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับส่วนราชการสถาบันการศึกษารัฐวิสาหกิจพ่อค้าประชาชนจึงจัดพิธีบวงสรวงพระเจริญราชเดชขึ้นทุกปีณ ลานหน้าอนุสาวรีย์พระเจริญราชเดชสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหนองคาสำหรับในปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ปีการสถาปนาเมืองมหาสารคามแต่เนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมพิธีและให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาพิธีขับร้องสารพันยะสดุดีพระเจริญราชเดชโดยนักเรียนสังกัดโรงเรียนเทศบาลการประกอบพิธีบวงสรวงนำโดยนายภาคิน ตรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามประธานในพิธี จุดธูปเทียนเครื่องบวงสรวง คล้องพวงมาลัยที่ข้อมือซ้ายอนุสาวรีย์พระเจริญราชเดชท้าวกวด ปักธูปเครื่องบวงสรวง โปรยข้าวตอกดอกไม้ พราหมณ์อ่านองค์การบวงสรวง และพิธีวางผ่านพุ่มสักการะพระเจริญราชเดช หลังจากนั้นได้กล่าวสดุดีพระเจริญราชเดช กิจกรรมฟ้อนบวงสรวงสักการะพระเจริญราชเดช โดยตัวแทนหน่วยงานราชการ ตัวแทนทายาทสายตระกูล ร่วมรำถวายมือสักการะพระเจริญราชเดชท้าวมหาชัยกวดเป็นอันเสร็จพิธี เทศบาลเมืองมหาสารคามเปิดประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายสมศักดิ์รักษาพงศ์ประธานสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามได้เรียกประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยนายภาคิน ตระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามคณะผู้บริหารเทศบาลและหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาลเข้าร่วมการประชุมโดยมีการปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สืบเนื่องจากสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามมีมติเห็นชอบในคราวประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดให้มีการประชุมสภาเทศบาลในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาเพื่อพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วาระที่สอง ขั้นแปรยติ และวาระที่สาม ขั้นลงมติ ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ สิบเจ็ด เสียง ซึ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามจะได้เสนอร่างเทศบัญญัติ เสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพิจารณาลงนามอนุมัติและประกาศใช้ต่อไป จากนั้นนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามได้เสนอยติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ สิบเจ็ด เสียง สำหรับในวาระอื่นๆ สมาชิกสภาเทศบาลได้แจ้งข้อเดือดร้อนปัญหาของประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำสู่การแก้ไขปัญหาต่อไปทั้งนี้ก่อนปิดประชุมนายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามได้กล่าวขอบคุณสมาชิกสภาเทศบาลที่ได้ทำงานในฐานะตัวแทนประชาชนอย่างดี อาทิการสะท้อนปัญหาของประชาชนในพื้นที่เพื่อฝ่ายบริหารจะได้แก้ไขปัญหาปรับปรุงและขอให้ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่โดยยึดระเบียบกฎหมายเป็นสำคัญเพื่อประโยชน์ให้แก่ประชาชนต่อไป กิจกรรมโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาการแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา วัดส่องเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดส่องเหนือ พระครูรัตนปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดส่องเหนือ นำพุทธศาสนิกชนร่วมปฏิบัติธรรมผ่านช่องทางออนไลน์ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โอกาสนี้นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้ดอกเตอร์กมลตราชู รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลตัวแทนเขต และผู้อำนวยการกองการศึกษา เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ด้วยคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคาม สำนักงานพุทธสมาคม ยุวพุทธิกสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมเทศนาออนไลน์ในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังมีการแพร่ระบาดในพื้นที่ สำหรับกิจกรรมการฟังเทศน์ระหว่างพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ เพื่อลดความแออัดป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ป้องกันโควิด โดยมีการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุชุมชนเทศบาลเมืองมหาสารคาม คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ร้อยใจชาวเทศบาล ทางเพจเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม เพจสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ประกอบด้วย พิธีกรนำสวดมนต์ไหว้พระแปล พระครูรัตนปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดส่องเหนือเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อ เรื่องพระโลลุทายีเถระ มนต์ทั้งหลายมีอันไม่ท่องบนเป็นมลทิน เรือนมีความไม่มั่นคงเป็นมลทิน ความเกลียดค้านเป็นมลทินของผิวพรรณ ความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษา แสดงพระธรรมเทศนาจบลง คณะเจ้าภาพเทศบาลถวายกัณฑ์เทศน์ พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี
สาธุ เป็น เจ้าภาพที่การเทศบาลได้เชิญไว้ครับ นะครับคุณ อรัญญาโรพลนะครับ มาประนมมือนะครับ
กิจกรรมโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาการแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดอุทัยทิศ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดอุทัยทิศ พระครูสิริสารโกวิท เจ้าอาวาสวัดอุทัยทิศประธานสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนร่วมปฏิบัติธรรมผ่านช่องทางออนไลน์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โอกาสนี้นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้ดอกเตอร์กมลตราชู รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลตัวแทนเขต และผู้อำนวยการกองการศึกษา เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ด้วยคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคาม สำนักงานพุทธสมาคม ยุวพุทธิกสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมเทศนาออนไลน์ในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังมีการแพร่ระบาดในพื้นที่ สำหรับกิจกรรมการฟังเทศน์ระหว่างพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ เพื่อลดความแออัด ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ป้องกันโควิด โดยมีการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุชุมชนเทศบาลเมืองมหาสารคาม คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ร้อยใจชาวเทศบาล ทางเพจเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม เพจสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม โดยกิจกรรมวันนี้ประกอบด้วย พิธีกรนำสวดมนต์ไหว้พระแปล พระครูสิริสารโกวิท เจ้าอาวาสวัดอุทัยทิศ แสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อเรื่อง กุมภโคศกยศ ย่อมเจริญโดยยิ่ง แก่คนที่มีความขยัน มีสติ มีการงานสะอาด มีปกติใคร่ครวญแล้ว จึงทำเลี้ยงชีพโดยธรรม และไม่ประมาท แสดงพระธรรมเทศนาจบลง คณะเจ้าภาพเทศบาลถวายกัณฑ์เทศน์ พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี
เปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุ
เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับโรงพยาบาลมหาสารคามออกบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เชิงรุกให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา ณ บริเวณอาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับโรงพยาบาลมหาสารคามจัดกิจกรรมวัคซีนสู้โควิดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม สาม กลุ่มหลักประกอบด้วย ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ที่ตั้งครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ และกลุ่มผู้ป่วย เจ็ด โรคเรื้อรังได้แก่ หนึ่ง โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง สอง โรคหัวใจและหลอดเลือด สาม โรคไตเรื้อรัง สี่ โรคหลอดเลือดสมอง ห้า โรคมะเร็ง ที่อยู่ระหว่างการบำบัด หก โรคเบาหวาน เจ็ด โรคอ้วนที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร โดยใช้สถานที่โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร สำหรับวันนี้มีประชาชนให้ความสนใจมารับบริการจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้มีการบริการฉีดวัคซีนถึงบ้านให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุพื้นที่ชุมชนบูรพาและชุมชนบ้านส่องนางใหญ่ที่ไม่สามารถเดินทางมาได้จำนวน ยี่สิบสอง ราย ถือเป็นบริการเชิงรุกอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้ได้รับบริการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง เพื่อลดความรุนแรงของโรคและลดอัตราการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สำหรับการฉีดวัคซีนครั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับการสนับสนุนบุคลากรจากโรงพยาบาลมหาสารคาม และเจ้าหน้าที่จาก สี่ ศูนย์แพทย์ คือ ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองสามัคคี ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบูรพา ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบ้านส่องนางยาย ปฏิบัติหน้าที่ฉีดวัคซีนและดูแลสุขภาพประชาชน อีกทั้งได้รับความร่วมมือจากอสมเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองมหาสารคาม และจิตอาสา ร่วมบริการให้ข้อมูลอำนวยความสะดวกประชาชนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
อ้าวยิ้มมียิ้มอีก
เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ สามสิบสองทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ห้องประชุมบุษราคัม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ สามสิบสองทับสองห้าหกสี่ ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด และนายอำเภอทุกอำเภอ โอกาสนี้นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกภัสสมสารรองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ด้วยจังหวัดมหาสารคามมีรายงานพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามมีรายงานพบผู้ป่วยใหม่จำนวน หกสิบสี่ ราย แยกเป็นขอกลับมารักษา ยี่สิบ ราย และพบผู้ป่วยภายในจังหวัดจำนวน สี่สิบสี่ ราย ในระลอกเมษายน มีผู้ป่วยสะสมรวมทั้งสิ้นจำนวน สี่พันห้าสิบ ราย อยู่ระหว่างการรักษา สองพันห้าสิบเจ็ด ราย รักษาหายแล้ว ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย มีผู้เสียชีวิต สิบหก ราย เพื่อเป็นการติดตามการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรค ได้กำหนดมาตรการเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดของโรคในระดับประเทศ และเพื่อเป็นการติดตามการดำเนินการฉีดวัคซีนในจังหวัด จึงได้เชิญคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด และคณะกรรมการอำนวยการการบริหารจัดการให้วัคซีน เข้าร่วมประชุมครั้งที่ สามสิบสองทับสองห้าหกสี่ โดยมีการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปทุกอำเภอ ที่ประชุมมีสาระสำคัญดังนี้ สถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดมหาสารคามอยู่ในช่วงขาลง แต่ยังคงเข้มงวดให้ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ หากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อยู่ศูนย์พักคอยตำบล ศูนย์พักคอยอำเภอลดลง ขอให้ยุบรวมศูนย์ เพื่อจะได้ลดกำลังพล แต่ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น การฉีดวัคซีนช่วงนี้เน้นกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่มีโรคเสี่ยง หญิงมีครรภ์ สามารถเข้ารับการฉีดได้เลย ก่อนเปิดตลาดนัดจะต้องขออนุญาตนายอำเภอเจ้าของพื้นที่ ให้โรงงานสถานประกอบการเขียนแผนการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า และองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม จะได้รับการจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ โดส จากสภากาชาดไทยประมาณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมเตรียมความพร้อมคณะทำงานจัดเก็บข้อมูล และติดตามผลการดำเนินงานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการเมืองคาร์บอนต่ำเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมคณะทำงานจัดเก็บข้อมูล และติดตามผลการดำเนินงานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ภายใต้โครงการเมืองคาร์บอนต่ำเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีนายโกภัสสมสารรองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงาน คณะทำงานแต่ละสำนักกองร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดทำโครงการเมืองคาร์บอนต่ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กร โดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน เพื่อชี้แจงแนวทางประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กร หรือระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในองค์กร จึงได้จัดประชุมชี้แจงและเตรียมความพร้อมในการรวบรวมข้อมูล โดยมีกิจกรรมย่อยใช้เป็นฐานข้อมูลดำเนินงานด้านต่างๆ ประกอบด้วย ด้านการจัดเก็บข้อมูล คาร์บอนฟุตปรินท์ของส่วนราชการ ด้านโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการพลังงาน โดยเปลี่ยนระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบเก่า เป็นแบบประสิทธิภาพสูง แอล อี ดี ด้านโครงการชุมชนน่าอยู่สู่สังคมเป็นสุข ด้านโครงการกิจกรรมการคัดแยกขยะ สำนักงานและที่ปรึกษาชุมชน และส่วนราชการที่ได้เงินสนับสนุน ผ่านการขอยกเลิกคาร์บอนเครดิต สำหรับความคืบหน้าผลการดำเนินงานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ขณะนี้เทศบาลได้ประสานขอรับข้อมูลแต่ละด้าน การจัดเก็บข้อมูลคาร์บอนฟุตปรินท์ของส่วนราชการ ข้อมูลคาร์บอนฟุตปรินท์สำนักกอง ข้อมูลผลการดำเนินการโครงการเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าแบบเก่าเป็นแบบ แอล อี ดี ภายในสำนักงานเทศบาล สวนสาธารณะ ถนนในเขตเทศบาล ข้อมูลสรุปผลการดำเนินโครงการชุมชนน่าอยู่สู่สังคมเป็นสุข ด้านสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์การประเมิน ข้อมูลโครงการกิจกรรมการคัดแยกขยะสำนักงานและที่ปรึกษาชุมชน ติดตามส่วนราชการที่ได้เงินสนับสนุนผ่านการขอยกเลิกคาร์บอนเครดิต และสรุปผลการดำเนินการตามแผนการใช้เงิน สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้งเจ็ดแห่ง ประชุมศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลเมืองมหาสารคามครั้งที่ สิบสองทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดประชุมศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานการประชุมเพื่อติดตามการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดมหาสารคามในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น มีทั้งผู้ป่วยที่ขอกลับมารักษา ผู้ป่วยที่มาจากพื้นที่เสี่ยงอยู่ในระหว่างกักตัว และผู้ป่วยจากการสัมผัสผู้ป่วยยืนยันเฝ้าระวังอื่นๆอีกทั้งได้ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากไซต์งานก่อสร้างแห่งหนึ่งภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม และผู้ป่วยได้เดินทางไปซื้อสินค้าในตลาดสดเทศบาล เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในเชิงรุก ไม่ให้กระจายเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้น ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคของเทศบาลเมืองมหาสารคาม จึงให้ผู้ประกอบการในตลาดสดเข้ารับการสวอปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคารในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา นอกจากนี้ที่ประชุมได้ติดตามผลการปฏิบัติงานของส่วนการบริหารงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เกี่ยวกับการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และพิจารณาแนวทางปฏิบัติการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในการขอผ่อนผันเปิดตลาด ห้า แห่งดังนี้ หนึ่ง ขอเปิดตลาดนัดสีเขียว สอง ขอเปิดจำหน่ายสินค้าประเภทอื่นที่ไม่ใช่อาหารเพิ่มเติมของถนนคนเดินไนท์พลาซ่า สาม ขอเปิดตลาดหมู่บ้านสุดฤดี สี่ ขอเปิดตลาดไนท์เสริมไทยคอมเพล็กซ์ ห้า ขอเปิดตลาดนัดพระเครื่องของชมรมพระเครื่องตลาดมารินพลาซ่า ที่ประชุมมีมติให้ประธานหรือตัวแทนผู้ประกอบการตลาดที่ขอผ่อนผันเปิดตลาดทั้งห้าแห่ง ยื่นเอกสารแนวทางปฏิบัติการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลเมืองมหาสารคามตรวจสอบ เพื่อนำเสนอต่อศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดมหาสารคาม ได้พิจารณาในขั้นตอนการอนุมัติต่อไป ประชุมติดตามการดำเนินงานและแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหน่วยบริการปฐมภูมิ ในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม Primary Care Unit พี ซี ยู Board เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมเพื่อติดตามการดำเนินงาน และแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหน่วยบริการปฐมภูมิในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม Primary Care Unit พี ซี ยู Board โดยมีรองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้สมัครร่วมขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ รัฐนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อให้บริการด้านสาธารณสุขตามเกณฑ์มาตรฐานของหน่วยบริการปฐมภูมิ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนผู้รับบริการ จึงได้จัดประชุมหารือและแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหน่วยบริการปฐมภูมิในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม พี ซี ยู Board แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาการใช้จ่ายเงินบำรุงศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมหาสารคาม ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และซักซ้อมแนวทางปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินบำรุงโรงพยาบาล และหน่วยบริการสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้ที่ประชุมได้รับทราบรายงานการเงินศูนย์บริการสาธารณสุข ศูนย์แพทย์ชุมชนเทศบาลเมืองมหาสารคาม บัญชีศูนย์แพทย์บูรพาตามโครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า รายงานสรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์บริการประจำปีงบประมาณ สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสาม และพิจารณาการขยายพื้นที่บริการ ห้องกายภาพ และห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน ห้องแพทย์แผนไทย การจัดซื้อตู้เย็นสำหรับเก็บยาสมุนไพร และพิจารณาการจัดสรรบุคลากรที่ยังขาดแคลน ได้แก่ เจ้าหน้าที่ธุรการ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของศูนย์ต่อไป เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมหารือแนวทางบริหารจัดการมูลฝอย ตามโครงการกำจัดและแปรรูปมูลฝอยเป็นพลังงานไฟฟ้าครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมหารือ การดำเนินงานโครงการกำจัดและแปรรูปมูลฝอยเป็นพลังงานไฟฟ้า ครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ โดยมีนายธัญสุดบริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรี นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาล นายอรรถพลแก้วมนตรีรองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยคณะกรรมการกำกับดูแลการทำงานของผู้ให้สัญญาโครงการ บริษัทสารคามพาวเวอร์จำกัด ร่วมประชุมหารือ ตามที่เทศบาลเมืองมหาสารคามมีสถานที่กำจัดมูลฝอย ตั้งอยู่บ้านหนองปลิง ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม พื้นที่ สี่สิบเก้า ไร่ เป็นระบบฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล ปัจจุบันมีหน่วยงานที่นำมูลฝอยมากำจัดทั้งหมดจำนวน สิบสอง หน่วยงาน มีปริมาณมูลฝอยเข้าระบบประมาณ แปดสิบ ตันต่อวัน ซึ่งศักยภาพในการรองรับมูลฝอยใกล้เต็มพื้นที่แล้ว เทศบาลจึงดำเนินโครงการกำจัดและแปรรูปมูลฝอยเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งได้ลงนามในสัญญาร่วมกับบริษัทมหาสารคามพาวเวอร์จำกัด เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันอยู่ระหว่างรอประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากขยะชุมชนในรูปแบบ Feed in Tariff ในขณะที่ปัจจุบันบ่อขยะของเทศบาลมีศักยภาพในการรองรับมูลฝอยได้อีกประมาณ หนึ่ง ปี เพื่อเตรียมพร้อมรับมือและแก้ไขปัญหาขยะในระยะยาว เทศบาลจึงประชุมหารือร่วมกับคณะกรรมการกำกับดูแลการทำงานโครงการ และตัวแทนบริษัทมหาสารคามพาวเวอร์ ในการวางแผนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในระหว่างที่โรงงานยังไม่เปิด ซึ่งทางบริษัทมหาสารคามพาวเวอร์จำกัด ได้เตรียมพื้นที่ไว้ประมาณ สิบสาม ไร่ เพื่อรองรับมูลฝอยในกรณีที่บ่อขยะของเทศบาลเกิดเหตุวิกฤต และพร้อมเข้าช่วยเหลือเทศบาลเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่
ปีละประมาณหนึ่งล้านเปลือกไม้เข้ามา จะต้องได้รับความเห็นชอบจากชุดคณะกรรมการชุดนี้ก่อนค่ะถึงจะดำเนินเข้ามาได้